ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีช่องลักษณ์ Electronic นะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่อำเภอสตึกนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ แต่เห็นอาจารย์หาเยอะนะครับ ผมก็จะทำคลิปให้นะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับทุกๆจังหวัดนะครับ FC สปปลาว FC กัมพูชา FC พม่า FC ต่างประเทศนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็อุดหนุนทางร้านเล็กๆนะครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูดอก 18 นิ้วนะครับ เป็นดอก 18 นิ้ว ตัวนี้น่าจะเป็นของยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ดอกละ 1,300 บาทนะครับ ดังปกตินะครับ ส่วนดอกมรกตนะครับ มีมา 4 ดอกด้วยพี่น้องนะครับ นี่ครับมีมา 4 ดอกนะครับ ท่านไหนที่หามรกตนะครับ มีมา 4 ดอกนะครับนี่นะครับนี่ดอกเดิมๆนะครับ ตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับนี่มี 4 ดอกนะครับ อันนี้ก็เดิมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นี่ครับนี่ครับเดิมๆเลยนะครับให้ดูเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ก็เดิมหมดนะครับ ยังไม่ผ่านมือหมอนะครับ ตัวนี้ 1,200 วัตต์นะครับ 18 นิ้วนะครับ ผมที่ 8 โอห์มนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ มีอยู่ 4 ดอกนะครับ ก็ขายนะครับ ผมดอกละ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ มาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ส่วนปลั๊กPR ก่อน อันนี้เป็น PR นะครับแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ดอกละ 3,100 บาทนะครับ ดอกละ 3,100 บาทครับ บางคนว่าทำไมแพงจังก็คือดอกนี้ยังไม่เคยโดนไฟนะครับ ผมเลยขายราคาลดเหมือนมือหนึ่งไปเลยนะครับ ดอกละ 3,100 บาทนะครับ แล้วก็มีปลั๊กนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเสียนะครับ ผมก็จะขายตามสภาพนะครับ ก็เอาไปเช็คกันเอานะครับ ตัวนี้ 200นะครับ ผมนี่200 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ตีเป็นเสียด้วยพี่น้องนะครับ ส่วนปรีนะครับ ปรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรีแยกซับนะครับ ก็มีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ผมดำแดงนะครับโอ้ขาวแดงนะครับ ผมแยกซับนะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ เอาตัวไหนก็แคปมาเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันแหละนะครับ เป็นปีเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แยกซับนะครับ ก็ขายนะครับ ตัวละ 600 บาทนะครับ ตัวละ 600นะครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับ ผมมีอยู่ 2 ตัวนะครับ มีมานะครับ ก็เลือกกันเอาเลยนะครับ ผมแล้วก็จะมี ครอสนะครับผม ตัวนี้นะครับ ครอสสามทางนะครับ ตัวนี้สามทางนะครับ นี่ ของอินเจเนียร์นะครับ ด้านบนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ สติกเกอร์ยังไม่เคยขาดนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผม นี่ ด้านหลังก็มีรอยตามใช้งานเนาะนะครับ นี่ครับ ของวาทิกนะครับ ใช้ดีนะครับ ตัวนี้เสียงดีเลยนะครับ ของแท้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่หานะครับ ตัวนี้นะครับก็ราคาขายนะครับผม วอเทคตัวนี้ขาย 4,500 นะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ขาย 4,500 นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้ามานะครับ ผมก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อันเก่าก็ยังเหลืออยู่นะครับ ที่เคยทำไปแล้วนะครับ นี่ครับ XA 18 นะครับ 25,000 นะครับ คอร์ส DB Mark นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ บางคนว่ามีถูกกว่านี้ไหม ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้คือราคาถูกสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับผม ราคาถูกสุดเลยนะครับ 6,500 เนี่ย ถือว่าคุ้มมากนะครับ กับคอร์ส DB Mark นะครับ รุ่น DP 26 บวกนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ถูกสุดแล้วนะครับผม ถ้าถูกกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ในร้านนะครับ บอกเลยว่าไม่มีนะครับ ถ้าเป็น BBX ก๊อปนะครับ ถ้ามือสองก็ขายกันอยู่ 4,500 5,000 นะครับ แต่ว่าเป็นของก๊อป แต่ตัวนี้ของแท้นะครับ 6,500 เนี่ยของแท้นะครับ นี่ ส่วนครอสก็ขายไปแล้วสองตัว เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ 1,290 นะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ก็ท่านไหนหาอยู่นะครับ ผมก็จัดเลยนะครับ ผมก็ฝากอีกหนึ่งร้านด้วยก็แล้วกันนะครับ ร้านลักษณ์ Electronic นะครับ เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมอยู่อำเภอสตึกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนตู้ลำโพงก็เหลือ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ อาจจะโล่งๆหน่อยเนาะ ก็ขาย เมื่อวานก็ PN นะครับ ขายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ขายไปแล้วนะครับ PN ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ผมก็ฝากอีกหนึ่งร้านก็ด้วยก็แล้วกันนะครับ ร้านลักษณ์ Electronic นะครับ อยู่อำเภอสตึกนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0989051798 ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถูกแพงอาจารย์ตัดสินใจเอานะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ